การตรวจวัดและประเมินการเคลื่อนตัวของดินเพื่อป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากดินถล่ม
จากสถานการณ์นำท่วมและน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มที่เกิดขึ้นในห้วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเกิดขึ้นรอบๆพิพิธภัณฑ์เครื่องมืออุปกรณ์เครื่องจักรกลของหน่วยงานกลางด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของประเทศคือศูนย์ปภ.เชียงราย ศูนย์ปภ.ภูเก็ต และศูนย์ปภ.จันทบุรี ประชาชนจำนวนมากไม่สามารถอพยพขนย้ายทรัพย์สินหนีน้ำหนีดินถล่มได้ทัน มีการแจ้งเตือนโดยเอาข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากรมทรัพยากรน้ำ กรมชลประทานมาต่อเสริมกระจายข้อมูลต่อให้ระวังระดับน้ำที่สูงขึ้น แต่ไม่ระบุห้วงเวลาได้ชัดเจน อีกทั้งยังเป็นข้อมูลที่ตรวจวัดการเคลื่อนตัวของน้ำในแม่น้ำลำคลองไม่สอดคล้องกับพื้นที่รับน้ำนอกแม่น้ำลำคลองที่รัฐราชการเฝ้าระวังตรวจวัด ไม่มีการตรวจวัดการเคลื่อนตัวของน้ำการเคลื่อนตัวของดินในพื้นที่รับน้ำที่เป็นต้นน้ำเพื่อจะรู้พื้นที่อันตรายล่วงหน้าในพื้นที่รับน้ำก่อนไหลลงแม่น้ำลำคลองทั้งๆที่เครื่องมือการตรวจวัดการเคลื่อนตัวของน้ำการเคลื่อนตัวของดินก็มีราคาถูกถูกกว่าล้อรถยนต์ในพิพิธภัณฑ์เสียอีกการปฏิบัติงานโดยใช้การประเมินการเคลื่อนตัวของดินกรณีที่ดินมีการอุ้มน้ำไว้สูงมาก มีขั้นตอนและวิธีการดังนี้ หนึ่ง ติดตั้งเครื่องมือวัดความชื้นของดินในพื้นที่ที่ประเมินว่าจะเกิดดินถล่ม และมีการติดตามตรวจวัดตลอดเวลาในช่วงฤดูฝน สอง ติดตั้งเครื่องวัดการเคลื่อนตัวของดิน และมีการติดตามตรวจวัดตลอดเวลาในช่วงฤดูฝน หรือจะใช้การวัดการเคลื่อนตัวด้วยเทคโนโลยี จี พี เอส สาม วิเคราะห์ผลการวัดจากเครื่องที่ติดตั้งไว้เพื่อประเมินระดับความรุนแรงของการเคลื่อนตัวของดิน ได้แก่การคำนวณการเปลี่ยนแปลงของความชื้น การคำนวณแรงกระทำบนดิน การคำนวณการเคลื่อนที่ของดิน สี่ นำผลการประเมินจากการใช้เครื่องมือมาตัดสินใจปฏิบัติงาน โดยจัดกำลังคนและเครื่องมือเข้าปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีผลการวิเคราะห์ร้ายแรง